แล้วก็เอาไปร้อย ถ้าร้อยอันใหญ่ก็จะได้ประมาณ3 พวงถ้าเก็บเยอะกว่านี้ มาแล้วค่ะ ก็จะต้อง
หยิบดอกขึ้นด้วย
หันหน้ามาใส่กล้องเวลาพูด
ก็ต้องไปเก็บอีกเพราะมันจะไม่พอ เพราะว่าดอกพุดนี่ต้องใช้ไป ร้อยพวงมาลัยนะคะ แต่ว่าถ้ามีแค่นี้ก็ร้อยได้แค่ 2-3 พวง ถ้าเป็นพวงเล็กๆ ส่วนพวงใหญ่ก็จะร้อยได้ประมาณ2 พวงหรือไม่ก็1 พวง ถ้าใช้ดอกเพชร เขือ อันนี้ก็เป็นดอกพุด อันนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วยมี
หันหน้ามาใส่กล้องที่เวลาพูดนะ
ต้นกล้วยมี
มือก็ชี้ไปมือ
6 ต้นนะคะ แล้วก็มีดอกมันลูโล หลายต้นเลย แล้วก็เนี่ยค่ะอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนู้นก็รู้สึกว่ามันจะเหี่ยวหมดแล้ว ก็เลยย้ายมาปลูกฝั่งนี้หมดเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เนี่ยสวนก็ไม่ได้ใหญ่โต
สวนก็ไม่ใหญ่โต
แค่เนี้ย นั่นแหละ แล้วก็มีต้นมะนาวหรือไม่ก็อะไรไม่รู้ น่าจะต้นน่าจะเป็นใบมะกรูดมั้ง
อันนี้ผลงานเก็บดอกคุณ
ดอกมะลุเลย เนี่ยนะดอกสีม่วงดอกมะลุเลย อันนี้ก็เหมือนกันที่มันเป็นดอกสีม่วงหมดเลย นะคะ แล้วก็ ต้นนี้เป็นต้นผักอีตู่แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นนั้น แล้วก็อันนี้ต้น น่าจะอันนี้เป็นต้นพริก อันนี้ก็เป็นต้นพริก อันนี้ต้นดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง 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 อันนี้ก็ดาวเรือง ดาวเรือง แล้วก็ดอก อันนี้ดอกพุดนะอันนั้นก็แต่ว่ามันต้น
ไปวันไหน
ไม่ใช่พุดสัปดาห์
ตัวไหนเสื้อผ้าไม่จำเป็นจะไปมาใส่แล้วตัวใหม่ มันใส่ได้ไหม อันนี้ไปเล่นน้ำทะเลได้ สีแดงกับสีนี้ ใส่ได้
มันลายหนัง
เอ้ยกางเกงอะไปเล่นสงกรานต์ได้
ก็ใส่ไว้
สีแดง
สีแดงแดงก็ใส่ ก่อนลายหนัง
มีไงเสื้อลาย
แต่ว่าเสื้อนี้ก็ว่าจะใส่
อันนั้นก็มี มีสองตัว
ที่จริงก็
แต่ทีทิ้งเก็บดอกไม้ให้พ่อ
เย้เล่นสงกรานต์ได้แล้ว